บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม Alhamdulillah Groupบิลอาลามีน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ หะดีษวันนี้นะครับน่าจะเคยได้ยินกันบ้างแล้วนะครับ บิสมิลลาห์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ขอสาบานต่ออัลลอฮ์ โลกดุนยาเปรียบเทียบกับโลกอาคิเราะห์เฉกเช่นบุคคลหนึ่งในหมู่พวกท่านนำนิ้วชี้จุ่มลงในน้ำทะเล แล้วนำขึ้นมา จงพิจารณาเถิดว่าน้ำซึ่งเปียกนิ้วชี้นั้นมีปริมาณเท่าใด หะดีษซอฮีฮ์บันทึกโดยอิหม่าม muslim นะครับหะดีษที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบแปด islam มิสั่งใช้ให้ muslim ทิ้งโลกดุนยาทว่า islam สอนให้ muslim อยู่ในโลกดุนยาอย่างมีความระมัดระวัง ไม่หลงมัวเมากับโลกนี้จนลืมหน้าที่ซึ่งพระเจ้ามอบให้เป็นความรับผิดชอบ หลายคนหลงไปกับดุนยาจนเสียผู้เสียคน ศาสนาได้เปรียบเทียบโลกดุนยากับโลกอาคิเราะห์ได้อย่างคมคายว่าดุนยาคือน้ำทะเล ซึ่งเปียกนิ้ว ส่วนอาคิเราะห์คือน้ำในมหาสมุทรทั้งหมด เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่สามารถคำนวณได้เลย ห่างไกลกันมากเตือนสติอย่างเราๆว่าเราต้องตั้งสติใจร่มๆว่าเราอยู่ในโลกนี้นานไหมคำตอบก็คือไม่นาน เช่นนั้นแล้ว เช่นนั้นแล้วยายจึงไม่เก็บเกี่ยวเสบียงอันจำเป็นซึ่งมีผลต่อโลกหน้า ทั้งๆที่ทราบดีว่าโลกหน้าจีรังยั่งยืนและถาวรไม่เสื่อมคลายอีกแล้ว พึงทราบเถิดว่าไม่มีบุคคลใด ประสบความสำเร็จด้วยความโลภความโลภลังแต่จะสร้างความหายนะแห่งวิถีความพอเพียง พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นั่นแหละคือความสุข และการสะสมเสบียงแห่งดีบนโลกนี้คือความสำเร็จสูงสุดของชีวิตไม่ใช่ความมากแห่งทรัพย์บนโลก ที่ไม่จีรัง หรือน้อยนิดมากหากเทียบกับความจีรังยั่งยืนในโลกหน้า วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์